เดี๋ยวนะกำลังเข้าเลย เดี๋ยวเขาให้สัญญาณพี่ครับเริ่มเลย
โอเคจ้ะแป๊บนึง
เริ่ม แล้วก็รันเลย
เริ่มเลยใช่ไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในวิชาฟิสิกส์1นะคะสำหรับวิชาฟิสิกส์1นั้น เราจะมีด้วยกันหลายบทนะคะ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงบทนำก่อนนะคะ ก็คือในหน่วยของธรรมชาติและพัฒนาการทางฟิสิกส์ค่ะ ซึ่งหน่วยที่1นี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน3หัวข้อหลัก ก็คือธรรมชาติทางฟิสิกส์ การวัดและรายงานผลนะคะ แล้วก็การทดลองทางฟิสิกส์ วันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องแรกก่อนนะคะสำหรับธรรมชาติทางฟิสิกส์เนี่ยเราต้องรู้ก่อน ว่าวิชาวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษา สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดนะคะด้วยกระบวนการค้นคว้าที่เป็นระบบระเบียบแบบแผนเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ2สาขาหลักด้วยกันโดยแบ่งออกเป็นวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะสำหรับวิทยาศาสตร์ชีวภาพชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นชีวะ ชีวะก็คืออะไรคะชีวิตนั่นเองดังนั้นวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพจึงเป็นวิชาที่ศึกษาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตได้แก่วิชาอะไรบ้างนะคะก็คือวิชาชีววิทยานะคะวิชาที่เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์นะคะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ส่วนรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนั้นจะเน้นศึกษาเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นหลายแขนงด้วยกันว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีธรณีวิทยาดาราศาสตร์เป็นต้นและแน่นอนค่ะในวิชานี้ เป็นวิชาฟิสิกส์ก็ต้องเป็นวิชาทางวิทยาศาสตร์กายภาพนั่นเองนะคะ และวิชาฟิสิกส์นั้นเนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของธรรมชาติทั้งหมดเป็นการศึกษาที่เกี่ยวกับสสารพลังงานอันตรกิริยานะคะระหว่างสสารกับพลังงานแรงทางพื้นฐานทั้งหมดความรู้ทางฟิสิกส์เนี้ยเราได้มาจากอะไรเราได้มาจากการสังเกตการทดลองเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์หรือสร้างแบบจำลองนะคะทางความคิดเพื่อสรุปเป็นทฤษฎีเสร็จแล้วเรานำหลักการนั้นค่ะมาอธิบายความเป็นไปตามธรรมชาติที่เราได้พบเห็นนะคะ อันนี้เป็นความรู้คร่าวๆก่อนว่าธรรมชาติของวิชาฟิสิกส์นั้นคืออะไรนะคะ ต่อมาถ้าเกิดครูถามนักเรียนว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นสาขาหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพนักเรียนจะวิเคราะห์ได้หรือเปล่านะคะลองดูกัน ข้อกอไก่บอกว่าพฤกษศาสตร์ ขอไข่บอกว่าสัตวศาสตร์นะคะคอควายดาราศาสตร์แล้วก็งองูแพทยศาสตร์เราก็ตัด choice ก่อนเลยเนื่องจากวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพต้องเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตดังนั้นแน่นอนค่ะกอไก่ใช่ไหมลูกไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะพฤกษศาสตร์ก็คือศึกษาเกี่ยวกับพืชก็ต้องเป็นอะไรคะชีวภาพ ขอไข่เป็นสัตวศาสตร์นะคะก็เกี่ยวกับสัตว์อีกเป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้นก็ต้องเป็นวิชาทางวิทยาศาสตร์ชีวภาพคอควายค่ะดาราศาสตร์ดาราศาสตร์เกี่ยวข้องกับอะไรดวงดาวใช่ไหมคะมีชีวิตไหมไม่มีดังนั้นวิทยาศาสตร์กายภาพในข้อนี้ก็คือข้อคอควายดาราศาสตร์นั่นเองนะคะ ดูข้ององูด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะข้องูเป็นแพทยศาสตร์ แน่นอนแพทยศาสตร์ก็ต้องเกี่ยวกับอะไรคะมนุษย์เราดังนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตอีกนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกนะคะสรุปข้อนี้ก็เลยตอบดาราศาสตร์นั่นเอง มาดูต่อไปนะคะในหัวข้อของการวัดและรายงานผลการวัดปริมาณทางฟิสิกส์ก่อนที่เราจะไปวัดผลรายงานผลได้เราก็ต้องรู้จักปริมาณก่อนนะคะปริมาณและหน่วยซึ่งปริมาณเนี่ยในวิชาฟิสิกส์เราแบ่งออกตามลักษณะ2ประเภทด้วยกันประเภทแรกคือแบ่งโดยลักษณะของปริมาณเป็นเกณฑ์แบบที่2ก็คือแบ่งโดยใช้ที่มาของปริมาณเป็นเกณฑ์นะคะถ้าเราใช้ลักษณะของปริมาณเป็นเกณฑ์เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือเวกเตอร์กับสเกลา แน่นอนว่านักเรียนอาจจะเคยเรียนมาแล้วตอนม.ต้นใช่ไหมคะว่าปริมาณเวกเตอร์กับปริมาณสเกลาเนี่ยแตกต่างกันยังไง แต่ก็มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปริมาณเวกเตอร์เน้นย้ำเลยต้องมีทิศทางและขนาดไปพร้อมกันนะคะถึงจะเรียกว่าเป็นปริมาณนั้นเป็นปริมาณเวกเตอร์แต่ถ้าเป็นสเกลานะคะจะต้องเป็นปริมาณที่บอกแค่ขนาดอย่างเดียวก็สมบูรณ์ได้เช่นนะคะถ้าสมมติครูยกตัวอย่างระหว่างน้ำหนักกับมวล จะสังเกตว่ามวลเนี่ยคือคุณสมบัติเฉพาะที่ติดตัวของวัตถุไปอยู่ที่ไหนทิศไหนอยู่ตรงไหนก็จะมีค่าเท่าเดิมแบบนี้แปลว่าอะไรคะทิศทางไม่มีผลต่อขนาดดังนั้นมวลจึงเป็นสเกลานั่นเองนะคะ แต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักน้ำหนักเกิดจากอะไรน้ำหนักเกิดจากที่นักเรียนเนี่ยยืนอยู่บนโลกของเรา แล้วนักเรียนมีมวลนักเรียนมีมวลแล้วทำไมคะมีค่า G ดึงนักเรียนลงถูกไหมคะเลยทำให้นักเรียนเนี่ยมีน้ำหนักดังนั้นน้ำหนักเกิดจากอะไรเกิดจากมวลกับอะไรคะแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะเมื่อ2ตัวนี้มารวมกัน เลยทำให้เกิดกลายเป็นน้ำหนักนั่นแปลว่าและแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็มีทิศทางเป็นยังไงลูกดึงลงเสมอ แสดงว่า ทิศทางมีผลต่อน้ำหนักก็เลยทำให้เราแปลความหมายได้ว่าน้ำหนักเป็นปริมาณทางเวกเตอร์นะคะ โอเคต่อไปถ้าเราแบ่งโดยใช้ที่มาของปริมาณเป็นเกณฑ์เราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือปริมาณมูลฐานปริมาณอนุพัฒน์และปริมาณเสริมถ้าเป็นปริมาณมูลฐานอันนี้ดอกจันตัวเท่าบ้านไว้เลยนะคะสำคัญมากนักเรียนต้องจำได้และใช้อย่างประจำด้วยมีด้วยกัน7ปริมาณหรือ7ตัวด้วยกัน ทำไมตัวนี้ถึงสำคัญเพราะเวลา เรียนวิชาฟิสิกส์เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเวลาเราที่จะ ปริมาณกำหนดปริมาณอะไรเนี่ยมันจะสำคัญที่หน่วยค่ะ ถ้าหน่วยผิดหน่วยไม่ถูกต้องนะคะตัวเลขที่หนูหามาได้อะมันจะไม่นับเลยไม่สนใจเลยว่าคุณคำนวณมาถูกไหมนะคะถ้าใส่หน่วยผิดก็คือจบเลยดังนั้นหน่วยที่จะใช้บ่อยๆหรือใช้เป็นประจำก็คือหน่วยฐาน7ตัวนี้นะคะเป็นแกนหลักก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นหน่วยอื่นๆมาดูด้วยกัน7ตัวมีอะไรบ้างก็คือความยาวมวลเวลากระแสไฟฟ้าอุณหภูมิทางเทอร์โมไดนามิกความเข้มของการส่องสว่างและปริมาณของสารนะคะไอ้คำว่าหน่วยมูลฐานนี้คืออะไรก็คือความยาว หนูวัดความยาวเป็นอะไรลูก หน่วยเป็นอะไรคะเซนติเมตรหรือเมตร ตอบได้ไหมเอ่ย เป็นเมตรถูกไหมอาจจะบางคนอาจจะเถียงในใจว่าอาจารย์มันอาจจะเป็นเซนติเมตรนี่หนูวัดไม้บรรทัดวัดเป็นเซนติเมตรนี่ นั่นเราจะเรียนในเรื่องต่อไปค่ะว่าเซนติเมตรกับเมตรมันต่างกันยังไงแต่ขอให้หนูรู้ไว้ก่อนว่าหน่วยที่ใช้หลักของการวัดความยาวคือเมตรนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว m เล็กค่ะ ต่อไปมวล หน่วยเป็นกิโลกรัมสัญลักษณ์คือ kg เวลาหน่วยเป็นวินาทีสัญลักษณ์คือตัว s เล็กนะคะกระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมแปร์สัญลักษณ์คือ A ใหญ่ อุณหภูมิทางเทอร์โมไดนามิกหน่วยเป็นเคลวินสัญลักษณ์คือตัว K ใหญ่ความเข้มของการส่องสว่างหน่วยเป็นแคนเดลาสัญลักษณ์คือ C เล็ก D เล็กและปริมาณของสารหน่วยเป็นโมลสัญลักษณ์คือ MOL เล็กหมดเลยนะคะทั้ง7ตัวนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นรูปแบบเดิมแบบนี้ทุกๆครั้งในการคำนวณดังนั้นถ้าครูใช้คำว่าหน่วยฐานหน่วยมูลฐานเมื่อไหร่ ถ้าเป็นความยาวหนูต้องตอบเมตรต้องใช้เมตรเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นหรือเวลาบางทีอ้าวอาจารย์เราวัดเป็นชั่วโมงนี่เราวัดเป็นนาทีนี่ทำไมเราใช้หน่วยพวกนั้นไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องต่อไปแต่ตอนนี้ให้หนูรู้ไว้ก่อนว่าถ้าพูดถึงเวลาหน่วยฐานหรือหน่วยมูลฐานของเขาต้องเป็นวินาทีในการคำนวณเท่านั้นนะคะ ต่อไปปริมาณอนุพัฒน์นะคะเป็นปริมาณที่เกิดขึ้นจากการนำหน่วยมูลฐานเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกัน เช่นอัตราเร็วค่ะ อัตราเร็วเกิดจากอะไรเกิดจากระยะทางกับเวลามาหารกันถูกไหมคะถ้าพูดถึงสูตรเพราะฉะนั้นระยะทางหรือความยาวเนี่ยหน่วยมันคืออะไรลูกเมตร หน่วยมันคือเมตรแล้วหารด้วยเวลาเวลาหน่วยเป็นอะไรคะวินาทีเห็นไหมว่าหน่วยของอัตราเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีดังนั้นการที่เอาเมตรมาหารวินาทีเป็นการเอาหน่วยฐาน2ตัวมาหารกัน แบบนี้เราจะเรียกว่าหน่วยอนุพัฒน์ เป็นต้นนะคะ สุดท้ายค่ะ ปริมาณเสริมหรือหน่วยเสริมเนี่ยจะนอกเหนือจาก2ตัวเมื่อกี้ค่ะ อะไรก็ได้นอกเหนือจาก7ตัวนั้น และตัวที่ไม่ได้เกิดจาก7ตัวนั้นมารวมกัน เช่น มุมของรูปเรขาคณิต ซึ่งมุมของรูปเรขาคณิตเราใช้เป็นองศาใช่ไหมคะ ก็จะไม่ได้เข้าอยู่ในหน่วยมูลฐานหรือหน่วยอนุพัฒน์นั่นเอง ทีนี้หนูลองตอบคำถามนะคะ เล่นๆอยู่ที่บ้าน ถ้าปริมาณเวกเตอร์กับปริมาณสเกลาร์เนี่ยครูถามว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงหนูตอบว่าไงลูก แตกต่างกันที่อะไรคะ ก็ต้องแตกต่างกันที่อะไรลูก ทิศทางถูกไหม ทิศทางนะคะ ถ้าเกิดเป็นเวกเตอร์ต้องมีทิศทาง แต่ถ้าเป็นสเกลาร์ไม่ต้องมีทิศทางก็ได้ นะคะ ต่อไปข้อ2ถามว่าปริมาณที่ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง จึงจะได้ความหมายที่สมบูรณ์คือปริมาณอะไร ดีทั้งขนาดและทิศทางลูก ปริมาณอะไรคะ เวกเตอร์หรือสเกลาร์ แน่นอนก็ต้องเป็นเวกเตอร์นะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ ปริมาณใดต่อไปนี้เป็นหน่วยฐานทั้งหมด หน่วยฐานหรือหน่วยมูลฐานคือคำเดียวกันนะคะ ก็ต้องมาพิจารณาก่อน มวลใช่ไหม มวลใช่ ความยาวใช่ไหม ใช่ แรงใช่ไหมคะ ไม่ใช่ แล้วข้อกอไก่ไม่ถูกแล้ว ขอไข่นะคะ ระยะทางใช่ไหม หน่วยเป็นเมตรใช่ไหมคะ ระยะทาง ใช่ พื้นที่ล่ะ พื้นที่ใช้หน่วยว่าอะไรคะ ตารางอะไรคะ ตารางเมตร ดังนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ ถูกไหมคะ ส่วนปริมาตรเป็นอะไรลูก ลูกบาศก์เมตร ไม่ใช่นะคะ แสดงว่าขอไข่ไม่ถูก ต่อไปคอควาย มวล ใช่นะคะ กระแสไฟฟ้า ใช่ ปริมาณของสาร ใช่ เราเจอข้อถูกแล้วนะคะ คือข้อคอควาย ต่อไปเช็คเพื่อความถูกต้องเพื่อความชัวร์เราเช็คงองูด้วย อุณหภูมิขึ้นมาก็เป็นไงคะ อาจจะใช่ก็ได้ ถ้าเกิดอุณหภูมิทางเทอร์โมไดนามิกอาจจะใช่เพราะงั้นเราเว้นไว้ก่อน แต่มุมไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ามุมเป็นหน่วยของปริมาณเสริมนะคะ นั้นข้ององูก็ไม่ใช่ ข้อ4นะคะ ปริมาณใดต่อไปนี้เป็นปริมาณอนุพัฒน์ เมื่อกี้บอกแล้วปริมาณอนุพัฒน์จะต้องเกิดจากหน่วยฐานรวมกัน2ตัวขึ้นไป หนูลองพิจารณาว่าข้อไหนใช่บ้าง มุมตัดทิ้งเลยไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะมุมเป็นอะไรคะ เป็นหน่วยเสริม กระแสไฟฟ้าเป็นหน่วยมูลฐาน นะคะ มวลก็เป็นหน่วยมูลฐานถูกไหมคะ แต่ความเร่งเป็นอะไร ความเร่งเกิดจากอะไรคะ ระยะทางหารด้วยเวลากี่ครั้ง 2 ครั้ง เพราะงั้นหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ดังนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นหัวใจหลักของเรื่องหน่วยและ เมื่อกี้ที่ผ่านมานั่นคือออเดิร์ฟนะคะ เป็นน้ำจิ้มไป ก็คือเป็นบทนำ เป็นการทวนความรู้จากเรื่องเดิมที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ แต่พอมาพูดถึงการแปลงหน่วยในฟิสิกส์เนี่ย ต้องนึกย้อนกลับไปก่อนว่า ถ้านักเรียน จะต้องการคำนวณตัวเลขที่มากมากๆ อย่างเช่น ครูให้นักเรียนคำนวณมวลของโลก แน่นอนมวลของโลกเนี่ยจะมีไม่ใช่หลักแค่พันแสนล้านแน่นอน ถูกไหม มันจะมีจำนวนตัวเลขหรือตัวศูนย์เนี่ยเยอะมากๆนะคะ ถ้าครูให้หนูเอามวลของโลกมาคูณหรือมาหารหรือมาบวกกับเลขอะไรก็ตามแต่เนี่ย หนูจะต้องเขียนตัวเลขที่มีตัวศูนย์หรือตัว เขาเรียกอะไรดีตำแหน่งของเลขค่ะเยอะมากๆใช่ไหมลูกดังนั้นทางฟิสิกส์เขาจึงไม่นิยมเขียนตัวเลขที่มีค่ามากๆหรือในทางกลับกันถ้าครูให้เราคำนวณเกี่ยวกับมวลอะตอมซึ่งแน่นอนว่ามวลอะตอมของธาตุมันเล็กมากๆหนูจะต้องเขียนจุดทศนิยมเยอะมากๆก็ไม่นิยมในการคำนวณทางฟิสิกส์เช่นกัน แล้วเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงในเมื่อเราต้องคำนวณมวลที่เยอะมากๆหรือมวลที่น้อยมากๆเขาก็เลยเป็นยังไงคะ คิดตัวแทนของตัวเลขที่มากมากกับน้อยมากๆมาใช้ซึ่งในที่นี้เราเรียกว่าคำอุปสรรค หรือค่าอุปสรรคนะคะ ซึ่งค่าอุปสรรคเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวเลขพหุคูณมาแทนตัวเลขที่มันเยอะมากๆที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้ ถามว่าในตารางที่เราเห็นเนี่ยมันจะใช้ยังไงเดี๋ยวครูแนะนำทีละตัวก่อนนะคะเขาจะมีชื่อเรียก มีสัญลักษณ์ที่แทนและค่าพหุคูณที่ใช้ ซึ่งมันมีเยอะมากใช่ไหมตัวเลขเนี่ยแต่ที่เราจะต้องจำได้หรือใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือตารางที่ครูขึ้นที่หน้าจอณตอนนี้นะคะก็จะมีเอ็กซะเพตะเทระจิกะเมกะกิโลเฮกโตเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโกอัตโตแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะมี ตัวอื่นๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะครูก็เลยไม่ได้เอามานะคะแต่ก็จะมีตัวเน้นอีกที่เราใช้บ่อยๆอีกนะคะคือตัวที่ครูดอกจันไว้ เมกะ กิโล เซนติ มิลลิ ไมโครนาโนและพิโคนะคะจากที่ครูบอกว่าให้หนูจำว่าหน่วยฐานมี7ตัวหนูต้องจำแล้วใช่ไหมไม่พอค่ะหนูต้องมาจำคำศัพท์พวกนี้ให้ได้ด้วยเพราะมันจำเป็นมากๆในการที่จะคำนวณต่อๆไปในบทต่อๆไปนะ ทีนี้วิธีการใช้ยังไงนะคะอย่างเช่นครูบอกว่า หนูจงอะไรไงคำนวณนะคะใช้ตัวเลข3เซนติเมตร3เซนติเมตรนี่นะสัญลักษณ์ก็คือเลข3ตัว C เล็กแล้วก็ตัว M เล็กเราจะอ่านว่า3เซนติเมตร จะสังเกตว่าตัว M ข้างหลังคือหน่วยอะไรคะหน่วยฐานใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัว C ข้างหน้าคืออะไรล่ะก็คือคำอุปสรรค เราก็มาดูในตารางค่ะในตารางเซนติเซนติอยู่ไหนนี่นี่ไงเซนติตัว C เล็ก ตัวพหุคูณคือ10กำลังลบ2ดังนั้นให้หนูแปลงจากค่าคำพูดที่ครูว่าเนี่ยค่ะ3เซนติเมตรเนี่ยให้กลายเป็นค่าตัวเลขที่จะไปคำนวณก็จะได้เป็น3คูณ10กำลังลบ2เมตรถามว่า10กำลังลบ2มาจากไหนมาจากคำว่าเซนติหรือตัว C นั่นเอง นะคะ พอจะมองออกไหม ทำไมเราไม่อาจารย์คะ3เซนติเมตรทำไมเราไม่ใช้3เซนติเมตรคำนวณเลยอย่างที่บอกว่าถ้า หน่วยอื่นๆที่ไม่ใช่เซนติเมตรอย่างเช่นครูให้หนูคำนวณเป็น5นาโนเมตร5นาโนเมตรหนูก็จะเขียนเป็น5 n เล็กแล้วก็ m ใหญ่ใช่ไหมลูก มองย้อนกลับมาที่ตารางค่ะ n เล็กคือนาโนตัวนี้10กำลังลบ9นั่นแปลว่าหนูต้องเขียนศูนย์แล้วทศนิยมเยอะมาก9ตำแหน่งใช่ไหมคะ แล้ว มันยังไงอ่ะมันจะต้องคำนวณพลาดแน่นอนถ้าเลขมันน้อยแบบนั้นดังนั้นหนูก็เขียนแทนด้วย5คูณ10กำลังลบ9แล้วหน่วยเป็นเมตรแทน ย้อนกลับไปที่คำถามเดิมค่ะว่าอ้าวแล้วเซนติเมตรทำไมจะต้องแปลงเป็น10กำลังลบ2เพื่ออะไรเพื่อเวลาคำนวณค่ะถ้าตัวนี้เป็นเมตรเหมือนกันตัวนี้เป็นเมตรเหมือนกันเป็นไงเวลาคำนวณง่ายไหม ถ้าหน่วยเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องแปลงอะไรเลยคำนวณได้เลยจับบวกลบคูณหารกันได้เลย ใช่ไหมลูก แต่ถ้าหนูใช้3เซนติเมตรกับ5นาโนเมตรหนูจะมาบวกกันไม่ได้ เพราะตำแหน่งก็ไม่เท่ากันแล้วจริงไหมคะแต่ถ้าหนูแปลงค่าคำอุปสรรคหรือตัวพหุคูณเนี่ยให้มันกลับกลายมาเป็นอะไรคะมาเป็นหน่วยฐานด้วยกันเวลาคำนวณมันก็จะง่ายขึ้นนะคะพอมองภาพออกไหม ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแล้วเราจะแปลงหน่วยยังไงนะคะวิธีการแปลงคือมีเทคนิคมากมายลูกหนูสามารถใช้เทคนิคที่หนูถนัดก็ได้แต่อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ครูจะมานำเสนอนะคะว่าเวลาเราจะแปลงหน่วยจากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กเนี่ยเราจะใช้วิธีการแปลงแบบไหน นะคะขั้นแรกคือก็เมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะคะก็คือแทนคำอุปสรรคด้วยค่าพหุคูณนั่นเอง ต่อมาหลังจากแปลงเป็นค่าพหุคูณแล้วให้แปลงประโยคคำถามเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เช่นจงเปลี่ยน720ไมโครกรัมให้มีหน่วยเป็นเซนติกรัม สังเกตก่อนหน่วยที่เหมือนกันคือคำว่ากรัม ใช่ไหมหน่วยเหมือนกันคำว่ากรัม ส่วน720ไมโครไมโครตัวนี้คืออะไรคะคำอุปสรรค ให้มีหน่วยเป็นเซนติเซนติตัวนี้คืออะไรคำอุปสรรคใช่ไหม เรามาแปลงประโยคคำถามตัวนี้ค่ะให้มาเป็นประโยคสัญลักษณ์เพราะนั้นเราก็จะได้เป็น720ก็คือเลขตัวนี้ที่โจทย์ให้ไมโครไมโครคืออะไรย้อนกลับมาที่ตารางค่ะไมโครไมโครนี่ไมโครใช่ไหมลูกสัญลักษณ์คือตัวมิวนะคะมีค่าพหุคูณคือ10กำลังลบ6หนูก็เอา720คูณ10กำลังลบ6ตัว g ตัวนี้คืออะไรคะกรัม เนี่ยเราแปลงประโยค720ไมโครกรัมตัวนี้กลายมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ตัวนี้แล้ว นะคะเสร็จแล้วต้องการแปลงให้มีหน่วยเป็นเซนติกรัมเซนติย้อนกลับมาดูที่ตารางค่ะลูกเซนติตัว c เล็กใช่ไหมคะ10กำลังลบ2ก็นี่ค่ะ10กำลังลบ2 g ก็คือกรัม แปลงให้เปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตามแต่ครูใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศร นะคะ ขั้นที่2แล้วนะขั้นแรกเอาใหม่ค่ะขั้นแรกคือเราแทนตัวพหุคูณให้เป็นขอโทษแปลงตัวอักษรให้เป็นตัวพหุคูณใช่ไหมคะต่อมาก็แปลงประโยคคำถามให้เป็นประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วค่ะทุกครั้งเวลาแปลงหน่วย ให้หนูเอา ค่าพหุคูณฝั่งหัวลูกศรมาหารค่าฝั่งหารลูกศร ฟังอาจจะงงพูดง่ายๆก็คือเอาด้านที่อยู่ทางขวาไปหารด้านที่อยู่ทางซ้ายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราต้องการ720ไมโครกรัมให้เป็นเซนติกรัมก็เอา720คูณ10กำลังลบ6ไว้ข้างบนหารด้วย10กำลังลบ2นะคะ นักเรียนต้องจำได้ก่อนว่าการหารโดยเอาเลขยกกำลังเนี่ย ที่เป็นฐานเดียวกันเนี่ยวิธีการหารทำไงคะลูกเอาเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหม แต่เนื่องจากข้างล่างเป็น10กำลังลบ2ถ้าเอามาลบกับตัว10กำลังลบ2จากลบจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นบวกเราก็เลยยก10กำลัง ลบ2เนี่ยขึ้นไปด้านบนแต่เปลี่ยนจากลบ2เป็นบวก2นั่นเอง ดังนั้น เราก็จะได้คำตอบเป็น720คูณ10กำลังลบ4หน่วยเป็นอะไร ก็เราต้องการเปลี่ยนจากไมโครกรัมให้เป็นเซนติกรัมดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นเซนติกรัมค่ะ อีกครั้งนะคะเปลี่ยนจาก ตัวอักษรเป็นพหุคูณก่อน เปลี่ยนต่อมาก็เปลี่ยนจากประโยคคำถามเป็นประโยคสัญลักษณ์ ต่อมาถึงเปลี่ยนจากอะไรคะ เอาค่าจากทางขวาไปหารค่าที่อยู่ทางซ้าย ท่านเอง เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งอ้อครูลืมไปเวลาตอบคำตอบในฟิสิกส์เรา จะไม่นิยมตอบเป็นตัวเลขที่เยอะหรือน้อยมากๆอย่างที่ครูบอกใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาตอบเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์อยู่นิดนึงเพื่อจะให้เป็นหลักสากลเดียวกันก็คือให้ตอบอยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ นะ ซึ่งรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วตอนม.ต้นนะคะคือการที่เอาตัวเลขหรือตัว a เนี่ยนะคะคูณ10กำลัง n ซึ่ง10กำลัง n n เป็นเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่า a จะต้องทำไมคะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่ต้องน้อยกว่า10ถามว่าเป็น10ได้ไหม เป็น10ได้ไหมคะไม่ได้แต่เป็น1ได้ไหมได้ 9.99 ได้ไหมได้ 0.1 ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าน้อยกว่า1นะคะ โอเคเรามาลองแปลงทีละขั้นอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะขั้นแรกถ้าเขาบอกว่า ให้แทนคำอุปสรรคด้วยค่าพหุคูณหนูจะเห็นว่า3 m ใหญ่ m เล็ก แน่นอนว่าอนุมานได้เลยว่า m ด้านหลัง m ตัวเล็กด้านหลังเป็นหน่วยแน่นอนดังนั้น m ตัวหน้าต้องเป็นคำอุปสรรคค่ะย้อนกลับไปดูที่ตาราง m ตัวใหญ่คือเมกะ เมกะก็คือ10กำลัง6ดังนั้นหนูจะแทนด้วย3คูณ10กำลัง6นั่นเองนะคะก็จะจาก3เมกะเมตรก็คือ3คูณ10กำลัง6เมตรนั่นเองนะคะ ต่อไป5 p เล็กแล้วก็ m อนุมานเหมือนเดิมค่ะ m ข้างหลังก็ต้องเป็นหน่วยใช่ไหมลูก โอเคอันนี้ครูพิมพ์ผิดนะต้องเป็น m เล็กนะคะ ตัว P ในที่นี้เป็น P เล็กมันมี2ตัวนะต้องระวังมี P ใหญ่กับ P เล็กแต่ในรูปนี้เป็น P เล็กดังนั้นคือพิโค ซึ่งมีค่าอุปสรรคคือ10กำลังลบ12ดังนั้นจาก5พิโกเมตรก็ต้องเปลี่ยนเป็น5คูณ10กำลังลบ12เมตร นะคะ ต่อมาแปลงประโยคคำถามให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ซิลองดู จงเปลี่ยน7กิโลกรัมให้มีหน่วยเป็นเซนติกรัมโอเคกรัม เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็นคำอุปสรรค ด้านแรกใช่ไหมคะก็ต้องเป็น7กิโลคูณกับกิโลกิโลย้อนมาดูกิโลกิโลกิโลอยู่ไหน ตัว K ใช่ไหมคะกิโลตัว K ค่าพหุคูณคือ10กำลัง3ดังนั้นเราก็จะได้7คูณ10กำลัง3กรัม แปลงไปเป็นเซนติกรัมเซนติหนูมาดูที่ตารางลูกเซนติตัว C เล็ก10กำลังลบ2ดังนั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็น10กำลังลบ2กรัม ต่อมาค่ะถ้าโจทย์เขาบอกว่าจงเปลี่ยน72ไมโครกรัมให้มีหน่วยเป็นมิลลิกรัม แปลงก่อนเลย72ไมโครมาดูที่ตารางลูก ไมโครคือ10กำลังลบ6ก็คูณ10กำลังลบ6หน่วยที่เหมือนกันคือกรัม ให้มีเป็นลูกศรมิลลิกรัมมิลลิย้อนดูตารางลูกมิลลิตัว m เล็ก10กำลังลบ3หน่วยเป็นกรัมมาถึงตรงนี้นักเรียนอาจจะมีความสงสัยนิดนึง อาจารย์คะมิลลิก็ m เล็ก เมตรก็ m เล็กแล้วเราจะรู้ได้ยังไงหลักการเหมือนเดิมค่ะลูกถ้าหนูมีตัวอักษร2ตัวที่อยู่ด้านหลังตัวเลข ตัวหน้าจะขอโทษตัวหลังจะต้องเป็นหน่วยเมตรแน่นอน จะไม่มีใครพูดหน่วยเมตรก่อนคำอุปสรรคแน่นอน นะคะเช่นหนูเจอ mm แบบนี้ อนุมานได้เลยทันทีว่า m ตัวหลังคือเมตร แน่นอนดังนั้น m ตัวหน้าจะเป็นอะไรได้ล่ะก็ต้องเป็นมิลลินะคะก็ต้องเป็นมิลลิตัวนี้ โอเคนะคะไม่สับสนนะ ต่อมาเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนค่าอย่างที่ครูบอกค่ะให้เอาตัวเลขที่อยู่ทางหัวลูกศรไปหาร ดังนั้นเราก็จะได้72คูณ10กำลังลบ6หาร10กำลังลบ3อย่างที่บอกนะคะเวลาเราหารกันเนี่ยเลขชี้กำลังอะค่ะเราจะเอามาลบเพราะงั้นลบลบ3ก็เลยกลายเป็นบวก3ก็เลยได้72คูณ10กำลังลบ6บวกด้วย3ลบ6บวก3ได้เท่าไหร่คะ ลบ6บวก3ก็ต้องได้ลบ3ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเป็น72คูณ10กำลังลบ3มิลลิกรัม โอเคนะคะ อ่ะ 2ข้อนี้ครูให้เวลาเราคิดนิดนึงนะคะแล้วลองทำดูในระหว่างที่ลองทำ2ข้อนี้นะคะ2ข้อสุดท้าย เราครูขอเน้นย้ำอีกนิดนึงว่าวิธีการเช็คคำตอบ ว่าเราแปลงหน่วยถูกไหมให้หนูยึดถือว่าหน่วยใครใหญ่กว่าใครเล็กกว่าในใจไว้ก่อนเลย เวลาเราแปลงหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็ก เลขมันต้องทำไมมากขึ้นหรือน้อยลง หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กยกตัวอย่างนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนั่นแปลว่าถ้าหนูมีไม้บรรทัดอันเล็กๆนะ10เซน1อัน หนูจะต้องต่อไม้บรรทัดอันเล็กเนี่ย10อันด้วยกันถึงจะกลายเป็น1เมตร แสดงว่าการที่หนูแปลงจากหน่วยใหญ่กลายมาเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่หนูคือไม้เมตร1อันใช่ไหมลูกแต่พอมาแปลงเป็นไม้บรรทัดอันเล็กหนูได้บรรทัดอันเล็กตั้ง10อัน นั่นแปลว่าหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็กเลขมันต้องทำไมมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ก็เหมือนกันเทียบเหมือนกันเลยหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่หนูก็ต้องได้อะไรลูกไม้บรรทัด10อันอะอันเล็กอะ ไปกลายเป็นไม้เมตร1อันอันเดียวนั่นแปลว่าอะไรคะถ้าแปลงจากหน่วยใหญ่ขอโทษแปลงจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ตัวเลขมันจะน้อยลง ตัวเลขนะไม่ใช่ค่านะคะ อ่ะทีนี้เรามาลองดูข้อ4 65.24 m เล็กแล้วก็ g อนุมานได้เลยตัวหลังเป็นหน่วยแน่นอนต้องเป็นมิลลิกรัม มีค่ามีค่าคือลูกศรเท่ากับกี่กรัมตัว g นะคะกรัม เราแปลงค่าพหุคูณก่อน 65.24 m เล็กเมื่อกี้ครูบอกแล้วมาดูตารางมิลลิ มิลลิคือ10กำลังลบ3ก็คูณ10กำลังลบ3กรัม มีค่าเท่าไหร่กรัมซึ่งฝั่งกรัมเนี่ยมันไม่มีตัวพหุคูณที่จะต้องย้ายไปหารนั่นแปลว่าอะไรลูก ต้องหารไหม ใช่ไม่ต้องหารเลยก็เนี่ยคือเราแปลงเสร็จแล้วนะคะแต่เราตอบได้ไหมตอบไม่ได้เพราะมันยังไม่เป็นอะไรลูกยังไม่เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นะดังนั้นเราต้องเดินหน้าหรือถอยหลังจุดครูบอกแล้วว่าสัญญากรต้องห้ามเกิน10แต่เป็นแล้วก็ห้ามน้อยกว่า1ใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเลื่อนจุดไปข้างหน้า1ตำแหน่ง เราก็จะได้เป็น 6.524 คูณ 10กำลังอะไรคะเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้ากำลังเป็นบวกดังนั้นจากลบ3บวกไป1ตำแหน่งลบ3บวกไป1ตำแหน่งเป็นลบ2โอเค กรัมนะคะก็ตอบได้เลยเท่านี้นะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ 7.23 คูณ10กำลัง3แอมแปร์ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่มิลลิแอมแปร์ เพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมค่ะแปลงให้เป็นพหุคูณก่อนซึ่งฝั่งหางลูกศรเนี่ยหนูต้องแปลงอะไรไหม ไม่ต้องเลยเพราะมันเป็นหน่วยแล้วถูกไหมลูกแต่ฝั่งหัวลูกศรต้องแปลงค่ะเพราะเป็น m เล็ก แล้วก็หน่วย โอเค 7.23 คูณ 10 กำลัง 3 แอมแปร์แปลงเป็นอะไรคะมิลลิมิลลิอ่ะเหมือนเดิมเลยตัว m เล็กใช่ไหมลูก 10 กำลังลบ 3 แอมแปร์สุดท้ายทำไงคะย้ายฝั่งขวาไปหารฝั่งซ้ายก็จะเป็น 7.23 คูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย 10 กำลังลบ 3 แน่นอนว่าเมื่อเราเอาค่ามาหาเมื่อเราเอาเลขยกกำลังมาหารใช่ไหมคะ เราจะเอาไปทำอะไรลูกเอาเลขชี้กำลังไปลบ แต่ด้านล่างมันติดลบ3อยู่ดังนั้นลบลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหม 7.23 คูณ 10 กำลัง 3 บวกไปอีก 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 7.23 คูณ 10 กำลัง 6 มิลลิแอมแปร์ ต้องแปลงเป็นสัญกรณ์ไหมไม่ต้องแล้วนะคะเพราะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า 7.23 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์สัญกรณ์แล้วคืออะไรลูกห้ามมากกว่า 10 และทำไมคะไม่น้อยกว่า 1โอเค วันนี้เราก็มาเรียนเพียงบทนำของฟิสิกส์1ก่อนนะคะเป็นน้ำจิ้มให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเองคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาถัดไปกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ